เผ็ด
ไหมคะ
<laughs> อ่ะข้าวเหนียวลูก มาสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับสาวตายอีกแล้วจ้ามาเบิ่งจ้ามื้อนี้สาวตายพามากินอีหยัง คล้ายๆก้อยเนื้อจ้าแต่ว่าบ่แม่นก้อยเนื้อเนาะ เขาเอิ้นว่าก้อยไอ้ปลาทูน่าจ้ะ นะ คือ เขาว่าปลาทูน่ามันจะคล้ายๆคือเนื้อเนาะสีมัน แต่ ว่ารสชาติบ่คือจ้ะกับข้าวฮ้อนๆคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ กับตำบักหุ่ง ไอ้สะตอ มีหมูสามชั้นต้มพร้อมจ้ะ ตุ๋นชั่วโมงหนึ่ง เด้งดึงดึงดึงมันดีดี กับตำบักหุ่งจ้ะ เผ็ด อารมณ์คล้ายๆก้อยเนื้ออยู่เด้ ก้อยปลาทูน่า คือเขาว่าเนาะ same same but different นะจ๊ะเนาะ different <laughs> กินเลย <laughs> โอ้ยแซ่บจ้ะ สะตอ ลูกโดด <laughs> มาจ้ะพี่น้องจ๋า มากินข้าวนำสาวตาย พากันได้หยังกิน หาข้าวหน้าหาข้าวหาน้ำมาซุปกันจ้ะพี่น้อง สดชื่น หมูอันตุ๋นนี่นะมันดี สุดเอาเลยจ้ะแซ่บแซ่บครับสไตล์มากมากินมันมัน You want sticky rice เหรอ
Yeah.
A bit hot นะ
Shelves there, there, and there.
Want sticky rice?
Yeah.
เฮ้ยมา sticky rice จ้ะข้าวเหนียว Can you say sticky rice?
Sticky rice?
<laughs> ข้าวเหนียว
Can you?
ข้าวเหนียว Say สวัสดีค่ะสรุป
Can you?
สวัสดีค่ะ สบายดีไหมคะ
สวัสดีไหมคะ
<laughs> อ่ะข้าวเหนียวลูกมากินข้าวเหนียว4 โมงกว่าแล้วจ้ะค่ำละจากนั้นข้าวแลงสไตล์แบบข้าวสวยข้าวแลงอันเดียวกันเบิด <laughs> พี่น้องเอ้ยสัวสิได้กินข้าวแลงเอ้ยสัวสิได้กินข้าวสวยบอกผิด One fire?
No thanks.
<laughs> ส่วนเพิ่นไม่กินน้ำไม่ล่ะขอบคุณเพิ่นว่าเพิ่นบ่กินแล้วจ้ะ <laughs> สามีสาวตายเพิ่นบ่กินอันอาหารอีสาน อาหารไทยกินอยู่หลายอย่าง สับเขา
Hey Zoe.
Hmm? Dad?
You have my phone?
You take the telephone. โทรศัพท์พอมาเล่น
I really like this guy because it's so cute.
สับเขา เวลา เวลาอยู่ข้างนอก One more sticky rice.
Yes.
เฮ้ยกินเผ็ดได้นิดนึง Can have some water for me too?
Okay.
ใส่ลูกอยากใส่ซื่อๆนี่แหละมีน้ำอยู่ โอ้ยมันนี้จะเป็นหยัง ทั้งลูกหมาลูกคน <laughs> วนอวยวนอยู่ พี่น้องจ้าขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย เวลา ต่อซับสับ พอเพิ่นมาเอาเวลาเข้าบ้านละ
Mommy, got this.
She stop now. Thank you. ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออ <laughs> บ่แซ่บคือก้อยเนื้อดอกจ้ะ ก้อยปลา ความว่าปลาเนาะ ปลาทูน่าบ่มีรสชาติ จืดๆเนาะจ้ะ
Oh. <laughs> This one really didn't go well. The button.
I was saying we haven't made any contribution
โอ้หืนขึ้นสมองเลย
before December, and they haven't made, and
พริก หอมแดง
Yeah, but yeah, it was 184,000.
ค่ะ สุดยอด โอ้
Mommy, did you see my tablet?
อืมอืม อืม
No, my which one? Where did it go?
I don't know. I mean, never see other day. So wait till ready after he telephone.
What did it go?
อืม
Yeah, they need the chocolate cake anyway. No worries.
I think I want the Minecraft one then.
After daddy phone, mommy
Where did my black color go?
review.
But it's not in here. <laughs> Now I see. Oh! No! Can you charge this?
Yeah. Mommy finish now, darling. Mommy charge you.
This is the battery. Can I use your phone?
Oh. Yeah, there's my phone there.
And you can do, and you
Oh, no.
have to watch your player.
Okay. ไปแล้วจ้า มันมีหลายอย่างเนาะ ก็เลยกินก้อยปลาบ่ค่อยแซ่บ คันมีอย่างเดียวมันก็สิกินเบิดกินแซ่บเนาะ มันมีแนวแซ่บกว่า หมูสามชั้นแซ่บกว่า <laughs> พี่น้องจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวตาลเด้อพี่น้องจ้าขอให้มีสุขภาพแข็งแรงสุขสุขคนลำลำรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ ไปแล้วจ้าพ้อกันคลิปหน้านะจ้าเนาะ บ๊ายบาย